อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ สวัสดีวันเสาร์นะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะสามีชานะคะ ออกมาส่งหนังสือนะคะแล้วก็ส่งหนังสือเสร็จเราก็จะไปซื้อของกันนะคะ ทุกคนค่ะ และวันนี้นะคะ ตอนเย็นค่อยจะพาแม่ย่านะคะ ออกไปทานข้าวนะคะเออบอกแม่ย่าไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่บอกไว้เนี่ยเดี๋ยวแม่ย่าจะออกไปนอกบ้านนะคะ แกจะไปหาเพื่อนแกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวันเสาร์เนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคือแกจะกลับมาแบบนู่นแหละสองสามทุ่มอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องบอกแกไว้ก่อนนะคะ ไปจ้า เดี๋ยวเราไปส่งหนังสือเสร็จแล้วก็จะไปซื้อของกันต่อนะคะ สวัสดีทีไรก็สวัสดีแต่อยู่ในรถนะทุกคน <laughs> จริงๆนะคะ คือแบบ มันไม่มีอะไรแบบง่ายเหมือนแบบนั่งอยู่ในรถแล้วอ่ะเออจริงๆนะคะก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ vlog วันนี้นะทุกคนค่ะ เดี๋ยวขวัญจะพาไปดูร้านอาหารที่เขารีวิวว่าอร่อยนะทุกคนค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยแค่ไหนมันต้องไปชิมนะทุกคนค่ะเออมันต้องไปกินนะคะ เพราะว่า สามีเอาคลิปวิดีโอให้ดูนะคะว่า ภรรยาเก่าของนายกรัฐมนตรีนะทุกคนค่ะรัฐมนตรีคนเก่านะ เออที่ลาออกไปแล้วนะคะ นางก็ไปกินเหมือนกันทุกคนค่ะซึ่งนางก็ไปรีวิวร้านอาหารร้านนี้นะคะ เราจะตามไปดูกันนะคะ ว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่านะทุกคนเออ จะดีแค่ไหนจะรสชาติเป็นยังไงนะทุกคนค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะเออขวัญก็แบบลุ้นอยู่เหมือนกันว่าเออ จะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนตอนนี้ตอนนี้เรามาถึง ถึง ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ ซาลาดินนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อของกันนะคะ เพราะว่าข้างในเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูป ไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวซื้อของเสร็จก็คงจะกลับบ้านนะคะ ค่ะตอนนี้ขวัญอยู่บ้านนะคะ ซื้อของเสร็จก็เอาของกลับมาไว้ที่บ้านเนาะแล้วก็เอ่อ ว่าจะไปกันแล้วเนาะบอกแม่ย่าไว้ตั้งแต่หกโมงทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุ่มจะครึ่งแล้วเนาะทุกคนเออจนแม่ย่าโทรตามนะคะเออนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารนะทุกคนค่ะไปจ้า ทุกคนเรามาถึงร้านอาหารแล้วนะ มาถึงซาแบบสองทุ่มเลย พาแม่ย่ามาทานข้าวเย็นนะทุกคนค่ะ
ये तस्वीर क्यों नहीं बन रही?
Yes.
इसमें
ทุกคนเรามาถึงร้านแล้วนะ แล้วก็นั่งอยู่ข้างนอกนะคะ ไม่ได้นั่งในร้านเนาะ คือบรรยากาศดีทุกคน ถ้าฝนตกก็คงแบบนั่งแบบนี้ไม่ได้นะคะ ใช่ไหมใน take picture
Fan off कर दें।
And it is this man, Babar Azam, who has found his touch now in the fourth over, continuing into the fifth over. Very nicely. Beautiful shot right in the middle of it where the ball is getting stuck in the pitch.
Okay.
To have that deep mid wicket when a batsman is looking to fetch the ball from off stump.
คนค่ะ ตอนนี้อาหารมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ขวัญก็ <laughs> รีบถ่ายนะคะ รีบกินเออหิวหิวมากคนหิวจริงๆ แล้วก็ดูดิ เกลี้ยง เกลี้ยงถาดเลยทุกคนค่ะ อืม ตักเอาตักเอานะคะ คนขวัญไม่ได้เอาที่ทั้ง ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยนะคะ ก็เลยแบบไม่มีที่วางเนาะ อืม คือถาดไอ้นี้เขายกมาคือมันใหญ่มาก อืม นะคะ เดี๋ยวขวัญจะขอตัวไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ อร่อยไหม อันนี้คือนกนะคะ <laughs> อืม มีนกด้วยนะทุกคนแต่ขวัญไม่กินนะไม่กล้ากินนะ
Drumstick.
อร่อยไหม อร่อย
อร่อย
<laughs> เหลือแต่กระดูก คน คือแบบขวัญนะหิวข้าวมากใช่ไหม แต่พอหิวอะมันก็กินกินเยอะไม่ได้อะทุกคน เออ คือแบบ กินได้นิดเดียวนะคะ อืม เดี๋ยวดูสามี <laughs> อืม เดี๋ยว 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 เดี๋ยวขวัญจะถ่ายไอ้นี่ให้ดูนะ ถ่ายที่อยู่ให้เนาะ คือถ้าสมมติว่าใครที่อยู่อิสลามาบัดเนาะ เพื่อนๆคนไทยเนาะ อยากมาชิม อยากมากินก็มาได้ทุกคนค่ะ ขนาดนี้คือราคาไม่แพงนะคะ ที่ขวัญสั่งคือเป็นแบบ platter นะคะ คือแบบรวมทุกอย่างอยู่ใน อยู่ในถาดเดียว อยู่ในจานเดียวนะคะ คือได้เยอะมากทุกคนค่ะ กินสามคนไม่หมดนะทุกคนค่ะ ต้องห่อกลับบ้านนะคะ เออ ต้องห่อกลับบ้านนะคะ บอกเลยว่า อร่อยนะทุกคนค่ะ อร่อยอยู่นะคะ ในสายที่แบบชอบเนื้อชอบไก่อะไรเงี้ย อะไรที่เนื้อเนื้อทุกคนค่ะ มันก็จะมีนกมี อ่ากระบับนะคะ มีเนื้อมี อ่า แกะนะทุกคนนะ แกะหรือแพะ มีแพะนะคะ เนื้อแพะนะคะ แล้วก็พวกไอเนี้ย อืม คือทุกคนค่ะ คือดีอะ คือเยอะมากทุกคนเขาให้ เขาให้เยอะเนี่ยขวัญสั่งมาก็แบบครึ่งเดียวนะทุกคนค่ะ ครึ่งถาดนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบเต็มเป็นถาดใหญ่เลยก็คือแบบคงจะกินไม่หมดอะทุกคนค่ะ เออ นะ แล้วก็ราคาก็อยู่ที่ four thousand four thousand five hundred
Four thousand eight hundred.
fish เอ่อ ราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย รูปีนะคะ ถือว่าคุ้มมากทุกคนค่ะ ได้เยอะมากนะคะนั่นแหละทุกคน แม่ย่าบอกว่าให้เอานี่ให้หน่อย เอาอะไรนะ ดูปลาให้หน่อยว่ามีปลาหรือเปล่า คนบอกมันไม่มีปลาเขาให้มานิดเดียวทุกคน สองชิ้นมั้งรู้สึกว่า อืม ให้แม่ย่าหมดนะคะ เพราะว่าแกแบบเคี้ยวเนื้อไม่ได้ทุกคนค่ะ เออ ก็ให้แม่ย่ากินไปนะคะ นั่นแหละทุกคนค่ะ ถ้าใครอยากมาก็มาลองกันได้นะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าราคานี้คือไม่แพงนะคะ เขามากันนะทุกคนค่ะ แล้วก็ สามีอีฉันไม่รู้ว่าไปเจอได้ยังไงนะคะ แล้วก็แบบ เออ ให้เราพามาทุกคนค่ะ พาเรามา ให้เราพามา เออ นั่นแหละทุกคนค่ะเนาะ อืม พามาเลี้ยงนะคะ จริงๆแล้วขวัญนี่แหละเป็นคนเลี้ยงทุกคนนะคะ เพราะว่าขวัญน่ะ ได้เงิน YouTube ก้อนแรกมาได้ทุกคนค่ะ ก็แบ่งมานี่แหละ มาเลี้ยงสามีกับเลี้ยงแม่ย่านะคะ แล้วก็ถ้าจะให้เลี้ยงทุกคนมันก็คงไม่พอหรอกทุกคนค่ะ เออ นะคะ แล้วก็ขวัญก็จะแบ่งให้แม่ที่บ้านด้วยนะคะ อืม นั่นแหละนะคะ น้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ กว่าจะได้มาก็เหงื่อแตกซกๆนะคะ สามปีกว่าเนาะ นั่นแหละทุกคนค่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ทุกคนอันนี้คือที่อยู่นะ เอาไม่ใช่ จี แปด เหรอ จี ไนน์ เหรอ เออ มันอยู่ จี ไนน์ ทุกคนค่ะ นี่คือ นี่คือที่อยู่นะ ตรงนี้เลยนะทุกคนค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่แบบ เออ อยาก อยาก อยากมาลองชิมก็มาลองกันได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะ ขวัญก็จะขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ เอ่อ เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เออ เดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ไปแล้วทุกคนเอ้ย ไปแล้วไปแล้ว อ้าวดู ไปแล้ว อาซามิกุมสวัสดีค่ะ อามี บาย ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ซามิกุมสวัสดีจ้า
इमरान खान भी आए उन्हां दे आले ते।